สวัสดีครับ สวัสดี FC ชาว YouTube แล้วก็ Facebook ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง YouTube อีสานมักจกครับ วันนี้ก็พามาดูเจ้า New Holland ครับผม TS 90 นะฮะ อันนี้ก็ หาตัวเทียบยากนะฮะ หาตัวเทียบยาก TS สภาพนี้นะครับผม ก็ เดิมมาจาก ไคลีเฮงครับ ที่บ้านโป่งครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูสภาพนะครับผม ก็ถอยมา 850,000ครับ ค่าตัว 850,000นะครับผม คันนี้ไม่ได้ขายนะ ผมแค่ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูว่า รถคันนี้สภาพ เป็น20กว่าปีนะครับผม สภาพ20กว่าปีเนี่ย สะอาดสะอ้านแค่ไหนนะครับผม ระบบไฟฟ้าใช้ได้หมด นะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับผม มีเจ้าของครับ เสี่ยสมบัติแทรกเตอร์ครับ TS 90 ดูสภาพครับ แห้ง
ไม่มีใครเหมือน
กริบนะครับผม แห้งกริบ
ไม่มีใครเหมือนอะไรกับไม่มีเหมือนไผ
นี่ครับปั๊มกลมครับ ดูหม้อแบต หาตัวเทียบยากนะฮะคันนี้หาตัวเทียบยาก บ้านผมเอิ้นบอกหัวหมุมสอสมบัติแท็กเตอร์ติดต่องานได้นะผมเนี่ยครับเบอร์โทรครับ 0982280781 ครับผม มีทั้งรถแมคโครนะผมรถแมคโครรถดัมนะผม รถไถนะฮะ ใครดีเฮง นะครับผม หาตัวเทียบยากนะครับ สภาพนี้ กริบกริบเลยนะครับผม ก็มีอะไรสวยๆก็อยาก ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ดูแขน แขนยัง เลี่ยมๆอยู่เลยครับแขน ซีนเซินไม่รั่วครับ ตัวนี้เปลี่ยนมาเป็นเกียร์กลางนะผมไม่ได้ใส่ข้างบนนะ ใส่แบบนี้สะดวกสบายง่ายกว่านะผมไม่ต้องมีลูกมงลูกหมาก เข้าปุ๊บ ได้ปั๊บเลยนะครับผม ยางเยิงก็ยังแก้วๆอยู่เลยครับ ประมาณนี้ครับ มีของสวยของงามก็อยากถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะผม โอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมทางช่อง YouTube อีสานมักจกครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับ